ไอ้โด่งเวียนไปเอาข้าวแล้ววันเนี้ย
เฮ้ยเมื่อวานก็เพิ่งไปเอานี่ ไปอีกแล้วเหรอ
ใช่เหรอจำผิดเปล่า
ใช่ วันนี้ต้องเป็นมึง
อืม เดี๋ยวไปตามหมูโจมาตัดสินแล้วกัน
มาเดี๋ยวโมเป็นพยานให้ มันจะมีไม้สั้นกับไม้ยาว เองก็เลือกกันเองแล้วกัน
เอางี้ ใครได้ไม้ยาวไปเอาข้าว
ก็ตามนั้น
ขอก่อนแล้วกัน มับก็ให้ นี่สั้น สั้นแน่นอน
โอ้โกงปะวะ อ้าว
สั้นกว่ากูอีกเหรอวะเนี่ย
ไปไปไปเอาข้าวเลย
ไอ้ฟาง ยังมีสั้นกว่ากูอีกวะเนี่ย